คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
อ่าก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องสล็อตบอยซอยจูนะครับ วันนี้นะครับผมมาอยู่ในเกม Football Star นะครับ เกมนี้ผมยังไม่เคยได้เล่นอีกแล้วนะครับนะเกมนี้อยู่ในค่ายไมโครเกมมิ่งนะครับ ผมไม่รู้ว่าเกมนี้เล่นยังไงนะครับ ผมจะมาทำความรู้จักกับเกมนี้กันสักนิดหน่อยนะครับ มีคนเขาบอกว่าเกม Football Star นะครับพี่ขอหน่อยนะครับ โอ้โห เปิดเกมมานะครับ มาในรูปแบบนี้เลยนะครับ โอ้ผมก็ยังไม่รู้นะว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะ มาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาบาลองกันเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ อันข้างๆนี้ผมก็ไม่รู้นะคืออะไรนะ นี่ Football Star นี่มาคืออะไรนะ เรียงมาเป็นแถบนี้คือยังไงนะครับ ผมก็ยังไม่รู้นะครับ โอ้โห มีอะไรเกิดขึ้นไหมนี่ โอ้โห bet ที่เท่าไหร่นี่ bet ที่สามสิบห้าโอ้โห ยังไงวะ ยังไงวะ โอ้โหนี่เงินเดิมพันเราไปที่สามสิบห้านะครับ โอเค combo มา วายมาเชื่อมมา เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหมันจะเฮ้ยนะครับนะ โอ้นี่เกมนี้ผมไม่ไม่ค่อยไม่กล้าลงทุนเยอะนะ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าผมไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงนั่นเองนะครับท่านผู้ชม โอ้โห เกมนี้ผมคิดว่าน่าจะเอาเรื่องอยู่พอสมควรเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ โอ้โห เดี๋ยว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 ผมเช็คก่อนนะครับ คือยังไงอะไรยังไง อ๋อ อย่างนี้นี่เองนะครับ สูงสุดที่ พันเจ็ดนะครับ โอ้ ผมคงยังไม่กล้าสูงสุดหรอกครับตอนนี้นะครับ เอาไปเบาๆก่อนไหม เบาๆก่อนที่ อ่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกบาทง่ายๆเลยง่ายๆเลยเลยกันนะครับนะ อ่ากับหมุนไปที่ auto ไปที่ สิบหมุนไป let's go ครับ อ่า scatter มีด้วยนะฮะ ดูทรงแล้วนะครับนะ มาลูกมา โอ้โห ลูกเตะจักรยานอากาศมา มีสนามมาด้วยนะครับโอ้โห มีรองเท้าสตั๊ด มีเสื้อฟุตบอลนะครับ เท่าที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับ มีกรรมการด้วย อ่ะ โอ้โห มา สวยลูก โอเค Football Star นี่มันคืออะไรนะครับ ผมจึงไม่แน่ใจนะครับนะ มันมีเกือบมากบ่อยมากนะครับ นี่ดูนะ ดูนะครับท่านผู้ชม แต่ตอนนี้พูดถึงปุ๊บมันไปเลยนะครับ โอ้โห พูดถึงไม่ได้เลยนะครับ เออ มา นี่จักรยานอากาศไปลูกนี้ โอเค combo มาที่ร้อยเจ็ดสิบนะครับ โอ้โห bet bet โอ้โห bet ไปที่ร้อยเจ็ดสิบหกเลยนะ เออ อือหื ยังไงนี่ยังไงนี่ ไอ้พวกข้างๆนี่มันคือยังไงวะแปดสิบแปดนี่คืออะไร โอ้หมดไปแบบไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยนะครับโอ้โหลด bet ลงหน่อยไหมสักนิดหนึ่งนะครับ อ้าวโอ้ยเดี๋ยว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  ลด bet ลงหน่อยแล้วกันนะครับเพื่อเพราะว่าเราไม่รู้นะครับท่านผู้ชม เอาโอเคมาห้าสิบพอเลยครับ เราไม่รู้ว่ามันเล่นยังไง scatter มามีเสียงมาอย่างนี้ มาให้ลุ้นนะครับมาอีกยี่สิบห้าหมุนซิจะเป็นอย่างไรนะครับ มากรรมการมาดอกนี้เป็นยังไงอ้าวฮะอ้าวฮะ combo มา โอ้ก็พิจารณากันเอาเองนะครับว่าเกมฟุตบอลสตาร์นี่จะเป็นอย่างไรนะครับ โอ้โหท่านผู้ชมใครที่ชมคลิปอยู่ตอนนี้นะครับผมมาเล่นเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับนะตัวผมเองผมยังไม่เคยเล่นผมก็เลยยังไม่ค่อยรู้ว่าเฮ้ย combo เกมนี้มันเป็นยังไงรูปแบบ pattern ของเกมนี้เป็นยังไงนะครับผมยังไม่แน่ใจนะครับผมยังไม่ได้ศึกษามานะครับ มาศึกษาแบบสดๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเลยนะตอนนี้เลยนะครับ โอ้โหฟุตบอลสตาร์นะครับ โอ้โหสตาร์ไหมล่ะนะครับนะ มา scatter มามีลุ้นอีกสามแถวมาขอดูหน่อยขอชมหน่อย scatter จะเป็นยังไงขอชมหน่อย scatter มาได้ มาไหมอือหือนะฮะโอ้ scatter เป็นถ้วยทองนะครับไม่รู้นักเตะนี่มีใครบ้างนะครับเบอร์เก้านี่ผมไม่รู้ว่าใครเลยฮะโอ้โหหน้าตาไม่เหมือนคนรู้จักสักคนนะครับ อือ มากรรมการก็ใครไม่รู้นะครับนะเสื้อสีแดงเบอร์สิบนี่นะ โอ้โห โอ้โหยี่สิบห้าหมุนผ่านไปแล้วเหลืออีกสิบหมุนเท่านั้นนะครับ มา มาหน่อยเถอะ โอ้โหนะครับ อืมโอ้โห สามสี่หมุนก็จะมาทีหนึ่งนะครับแต่ก็มาน้อยซะเหลือเกินนะครับ โอ้โห โอ้โหเป็นยังไงบ้างเนาะนะครับเนี่ยอยากจะร้องเพลงให้ฟังเลยนะครับท่านผู้ชมนะฮะ โอ้โห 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 โอ้โหหลายโหยแล้วนะเนี่ย เออมาสักทีเถอะ โอ้โหมาเซฟมา อือหือยังไง แล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอ้โห โอ้โห อะไรวะเนี่ย ได้รองเท้าสตาร์ทมาครับ ยังไงแล้วก็หมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ ยี่สิบห้าหมุนหมดไปไวอย่างโกหกนะครับเหมือนโกหกเลยนะครับ แหม ต้องแก้มือแล้วมั้งไปมาอ๋อกดเทอร์โบไปเลยไม่หนำใจว่ะห้าสิบหมุนนี้นะครับบอกเลยไม่ไม่ผมพอเลยนะครับห้าสิบหมุนนี้แบบเทอร์โบมาไม่มาผมพอนะครับโอเคมาลูกมาโอเคมามามาเริ่มมาให้ชื่นใจแล้วมาเริ่มมาให้ชื่นใจแล้วมาเออมามันต้องกดเทอร์โบหรือยังไงมาแล้ววะมาแล้ววะมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาแล้ววะมาจะคิดเตนโน่ก็ไม่ใช่จะใครก็ไม่รู้นะครับเมื่อกี้นะครับ โอ้โห มามงบอลคือเบอร์แปดนะครับลูกมงบอลผมนึกว่าเป็นกรรมการนะครับอืม มา ลูกนี้ยังไงอืมจักรยานอากาศลูกนี้นะครับ โอ้ อ่ะมงบอลลูกนี้อืมสวยงามพระรามแปดมา โอ้โห โอ้โห ไปยาวเลยทีนี้เอา มาคอมโบมาเมื่อกี้นี่ สวยลูก เออมาเกือบหมดกระดานนี่ไงมา สวยมา มายาวๆมา โอ้โหแล้วไปเลยทีนี้ ยังไงวะเนี่ย โอ้โหเริ่มมาแล้วนะคอมโบเริ่มมาแล้วนะคอมโบเริ่มมาแล้วนะแล้วก็ไปแล้วนะ <laughs> เออมาสวยเออต้องอย่างนี้ ฟุตบอลสตาร์นี่เป็น scatter หรือเอ้ยเป็นวายหรือเปล่านะเออน่าจะเป็นวายแหละ น่าจะใช่วายนะหรือเปล่า เออใช่ปะวะเออเออใช่แล้วแหละใช่ก็ต้องใช่แล้วแหละเออนะครับนะ ไปลูกไปนะครับ ยังไง จับจับจับเหลืออีกสามสิบหมุนเท่านั้น สามสิบหมุนนี้ไม่ work ผมพอเลยนะครับบอกเลยนะไม่ work ไม่ฝืนนะครับเออเออต้องสงสัยเป็นวายแล้วแหละนะครับตัวนี้นะฮะเออไปเร็วๆเลยลูกไปแบบเทอร์โบลูกรวดเร็วทันใจมา ไปแบบรวดเร็วทันใจกันเลยทีเดียวเชียว โอ้โหไปยาว ยาวไปเลยยาวลูกหยีไป มา สวยมาอีกไหมไม่มาวะ ไม่มาวะ โอ้โห สักทีเถอะเออ โอ้โหมันเร็วเกินไปว่ะท่านผู้ชมเดี๋ยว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 ก็ธรรมดาก่อนแล้วกันเออวายเชื่อมาเออใช่วายแล้วแหละนะครับเราสังเกตเห็นแล้วว่ามันเป็นวายนะครับเออฟุตบอลสตาร์คือวายนั่นเองนะครับ อ่าเป็นตัวเชื่อมนะครับ อ่าถึงว่าละมาบ่อยซะเหลือเกินนะครับ อืม โอ้โหอยากดู scatter มากเลยนะผมอยากเห็น scatter มากเลยนะครับท่านผู้ชม อยากเห็น scatter ของเกมนี้มากๆเลยจะเป็นอย่างไรนะครับ เออเนื่องจากว่าเนื่องว่าเราไม่รู้จักไม่รู้ไม่เคยเห็นด้วยซ้ำว่า scatter เกมนี้เป็นยังไงนะครับมาให้พ่อหน่อยไหม scatter น่ะ มาให้พ่อหน่อยไหมลูก เออมา เออมาสวยงามมา โอ้โห โอ้โห scatter มาให้เห็นบ่อยมากนะครับแต่ไม่มาสักทีนะครับ โอ้โห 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 เออยังไงนี่อะไรนี่คือยังไงนี่คืออะไรนี่คืออะไรเตะเข้ามาแล้ววายเชื่อมาลูกนี้ครับโอ้ลูกนี้ฟรีคิกยิงเข้าไป เชื่อมาลูกนี้ยังไง เออฮะเอออะไรวะ <laughs> อะไรวะ โอ้โห มาแบบเท่มาคอมโบแค่เนี้ย โอ้ยคุณตกใจเลยนะฮะ เออไป ยังไง อีกสี่หมุนเท่านั้น ตึบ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 โอ้โห ตัวคูณก็น้อยเหลือเกินนะครับ โอ้โห โอ้โห ท่านผู้ชมเหลืออีกสองหมุนเท่านั้นนะครับ scatter ยังไม่มาเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้โห หมุนสุดท้ายนี้ เรียบร้อยนะครับ โอ้โห เรียบร้อยเข้าไปแล้วนะครับ ดู นี่คืออะไร นี่คืออะไรไง ถ้าเรา ถ้าเราลดน้อยอย่างนี้เหรอ นี่นะครับ ผมก็ไม่ได้ดูนะฮะ ไหนลองดูที่สิบแปดนี่จะเป็นยังไงนะครับ อะ อะ อะไรวะ <laughs> อะไรวะ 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 นะครับ ไปอีกสักสิบหมุนดูนะครับ ผมจะไล่ไปดูเลยนะ สิบแปด สามสิบแปด หกสิบแปด นะครับ แปดสิบแปด นะครับ มาดูซิจะเป็นยังไง โอ้ย รู้แล้ว อ่าฮะ จำนวนเงินเดิมพันนั่นเองนะครับ โอ้โห รู้แล้ว รู้แล้วนะครับ ดู โอ้ย นึกว่าอะไรนะครับ จำนวนเงินเดิมพันนั่นเอง นึกว่าอะไรนะครับ เอา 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 สิบหมุนสุดท้าย จบกันนะครับ สิบหมุนสุดท้ายนี้คือเลิกนะครับ สิบหมุนสุดท้ายนี้ไม่ได้คือเลิกลากันไปนะครับ เออ มาดูซิ มาดูซิ มาดูซิจะเป็นอย่างไร มาดูซิ จักรยานอากาศมาลูกนี้ อีกหกหมุนเท่านั้น อีกหกหมุนเท่านั้น แล้วก็ สามหมุนเท่านั้น แล้วก็ยังไง มา มาหน่อย โอ้โห โอ้โห ถอนหายใจยาวๆนะครับท่านผู้ชมนะครับ ถอนหายใจยาวๆเลยนะครับ โอ้โห ในใจผมก็อยากจะได้ scatter ให้ได้ชมกันนะครับ โอ้โห แต่เท่าที่เล่นตัวนี้ไม่ใช่ทางแล้วนะครับนะ อ่ะ เป็นยังไงกันบ้างครับ เกม Star Football นะครับ เออ Football Star เออ พูดผิดนะครับ ผมมาเล่นเพื่อเป็นแนวทางให้เท่านั้นนะครับท่านผู้ชมดีไม่ดีก็ชมกันเอาเองนะครับ ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมพิจารณากันเอานะฮะ เออ ผมเล่นอาจจะดวงไม่ดีนะครับ คุณเล่นอาจจะดวงดีก็ได้นะครับ ใครที่สนใจนะฮะก็เส้นทางต่างๆอยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับนะครับ เส้นทางต่างอยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับนะ ใครที่ชมคลิปอยู่ตอนนี้นะครับ หากยังไม่กดไลค์กด Subscribe ช่อง สล็อตบอยซอยจุนะครับ รบกวนกดไลค์กด Subscribe สักนิดหนึ่งนะครับนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ อ่ะ สำหรับวันนี้นะครับ สำหรับการรีวิวเกมฟุตบอลสตาร์ก็ได้จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ